เขาบอกว่าร้านนี้นะครับทำไมติดตัวหนังสือเนี่ยผิดว่าอย่างนั้นเถอะเออไปสืบสาวราวเรื่อง มันเป็นที่ไปที่มาของการแกล้งแฟน
อืม
ดูนะ ตัวหนังสือร้านนี้เขียนว่าอย่างไร <laughs> ประทานโทษว่าแล้วทำไมคนไม่เข้าร้าน <laughs> เออนี่นะครับเอามากว้างๆหน่อยที่นัดเออนี่นะฮะเอามากว้างๆหน่อยสิมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างที่บอกว่าว่าแล้วทำไมคนไม่เข้าร้านก็ได้โพสต์คลิปนี้ไปคือเป็นร้านขายเนื้อชำแหละอ่านะฮะเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยนะนี่นะครับ มันก็เลยออกมาแบบนี้นะนี่นี่นี่ที่นี่ติดถูกแล้วนี่ติดถูกแล้วเออนี่ติดถูกแล้วแก้เรียบร้อยคือไม่ใช่ความผิดหรอกคือจะแกล้งแฟนว่าอย่างนั้นเออนี่นะเจ้าของร้านชื่อว่านายสุเนศแสงดาวนินนี่อายุสามสิบสี่ปีนี่แหละครับก็บอกว่าตัวเขามีอาชีพในการขายเนื้อชำแหละของเนื้อวัวเนื้อควายขายมาหลายปีแล้วนะฮะมีหน้าเขียงอยู่ที่ตัวเมืองเพชรบูรณ์เมื่อเดือนก่อนเนี่ยได้มาเปิดสาขาที่ตำบลห้วยสแกเป็นบ้านของแฟนทำร้านเสร็จก็ได้ว่าจ้างช่างมาทำตัวหนังสือมาติดหน้าร้านโดยตัวเขากับแฟนก็เป็นคนช่วยกันติดว่าอย่างนั้นก็เลยอยากจะแกล้งแฟนหน่อยคำว่าควายเอ่อคำว่าควายเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าสระอามันหายนะครับความหมายก็จะเปลี่ยนเออนี่นะครับจริงๆแล้วในวันติดตัวหนังสือเนี่ยนะตัวหนังสือมันมีสี่ตัวอักษรไงก็ติดคอควายเรียบร้อยนะฮะติดคอควายเรียบร้อยแล้วมันก็เหลืออยู่นะฮะสระอากับยอยักษ์อ่าเนี่ยฮะคอควายก็เลยอยากจะแกล้งแฟนเนี่ยก็เลยเอาตัวสระอาออกไปก่อนนี่เอาวอแหวนเนี่ยคาไว้แล้วเอายอยักษ์นี่ตามมามิหน้าทีนี้ก็ถ่ายเล่นๆนะฮะปรากฏว่าโอ้โหมันไม่เล่นสิครับเรื่องนี้มีคนแชร์ไปเยอะเลยนะฮะแชร์ไปเยอะเลยข้อความนี้ที่ว่านี้เออสุดท้ายแล้วก็เอาแกล้งแฟนเฉยๆเออนี่นะไม่มีหรอกนะเนื้ออย่างว่าเนี่ยนะฮะมีแต่เนื้อวัวเนื้อควายนั่นแหละ
ค่ะ
เอออ่ะมาเล่ากันขำๆส่วนจะขำหรือเปล่าก็ไม่รู้
<chuckles>
<laughs>